จากที่ดูในเล็บตามรูปนะเจนนี่เขาจะปัดแบบตรงกลางนะคะแล้วแบบกระจายกระจายแบบเบาๆปัดเหมือนไม่ปัดเป็น feel แบบธรรมะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะนิดเดียว นี่เขาจะประมาณนี้แล้วเขาก็จะเกลี่ย ถ้ามันเข้มไปเดี๋ยวเราเอาเอาแป้งทับนะคะก็จะเกลี่ยเกลี่ยเป็นวงกว้างๆเลยจะดูธรรมชาติน้องไม่ได้เป็นคราบนะแต่ว่าต้องเกลี่ยแบบใช้แรงนิดนึงเพราะว่าพื้นผิว เราลงแป้งไปมันจะแบบว่าแห้งนิดนึงมันจะแบบไม่ได้ฉ่ำเหมือนถ้าเราไม่ได้ลงเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้สองข้างเลยค่ะก็จะได้แก้มประมาณนี้เลยนะคะด้านเนี้ยเจนนี่จะ tap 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 ใช่ปะแต่ด้านเนี้ยเจนนี่ tap แล้วเจนนี่ก็ปาดอย่างเงี้ยแล้วคือพอปาดอ่ะน้องจะมีความเป็นคราบแบบจิ๊ดนึงเขาไม่ได้มาจ้องก็ไม่เห็นนะคะแต่ว่าเจนนี่แนะนำว่าถ้าใครลงหลังจากทาแป้งนะให้เอานิ้ว tap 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 หรือว่าเอาพัฟมา tap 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 เนี่ยจะดีกว่าค่ะต่อไปนะคะเราจะลงไฮไลท์กันเอาไฮไลท์ที่เพื่อนๆมีเลยนะคะของเจนนี่นะคะใช้เป็นตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะทุกคลิปเจนนี่จะผสมสองสีนะคะแล้วก็จะลงแบบบางๆนะคะที่ปลายจมูกกลางจมูกนะคะแล้วก็ตรงนี้นิดนึงนิดเดียวนะคะแล้วก็มือถูถ้าใครไม่ได้ใช้แปรงเอามือถูแบบนี้ให้มันแบบว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ติดมาน้อยๆนะคะเบาๆนี่ประมาณนี้เพราะว่าไฮไลท์ตัวนี้คือพุ่งจริงนี่เบาๆนะคะแล้วก็วนแบบนี้ถ้าใช้นิ้วเนาะก็เอาวนวนๆอย่างนี้ก่อนแล้วก็ ค่อยทาลงไปแบบนี้นะคะทาตรงจุดที่กระทบแสงนะคะถ้าใครไม่มีหน้าม้าเนี่ยทาตรงหน้าผากด้วยก็ได้นะคะนี่ก็จะได้แล้วธรรมชาติมาก จินนี่จ้ะ ต่อไปนะคะก็ถึงขั้นตอนของการทาตาจากเล็บของคุณเจนนี่นะคะเราก็จะลงเป็นตัวนี้เลยค่ะจะเป็น blush on นะคะตัวนี้เป็นของ Sogram เบอร์ ศูนย์เก้า นะคะ Almond Milk Biscuit นะคะเอามาทาทั่วเปลือกตาด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะให้ทั่วเลยเราก็จะทาลงไปนะคะแบบว่าเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะแล้วก็ไม่ต้องเฉียงเยอะก็เฉียงเบาๆนะคะเพื่อให้ตาเราดูไม่ตกถ้าใครไม่ถนัดใช้นิ้วก็ได้นะคะน้องจะสีติดมากกว่า นิ้วก็ได้เห็นไหม ถ้ามันเยอะไปแล้วค่อยเอาแปรงมาเบน เลอะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังแล้วก็ทาน้องด้านล่างนะคะ ให้ชิดกับโคนขนตาเลยแบบนี้ทั่วเลยนะคะ ประมาณนี้ ตวัดขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะเราจะเอาแปรงเบนนะคะมาเบน เก็บรายละเอียดเบาๆประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปทำอีกข้างให้เหมือนกันเลยค่ะ
จินนี่จ้ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้วิงวิงนะคะที่หัวตาด้านบนนะคะจะเป็นของ G-Max นะคะเบอร์ จี ศูนย์ สาม ค่ะเพราะว่าดูจากรูปนะคะตรงประมาณตรงนี้ตั้งแต่หัวตาถึงประมาณกลางตานะคะของเจนนี่นะคะเขาจะเป็นมีความแบบว่าเหลือบเหลือบเงาเงานะคะเดี๋ยวเราใช้เป็นตัวนี้นะคะแบบนี้นะเราก็จะหลีตาแล้วก็ทาไปนะคะ เบาๆช่วงตรงนี้ เบาๆนะคะแค่ตรงนี้ถึงตรงกลางตา ให้มันเล่นแสงเบาๆนะคะทำทั้งสองด้านนะคะเหมือนกันเลยค่ะจากรูปเนี่ยเจนนี่เขาจะกรีดตานะคะเป็นเฉียวนิดเดียวนะแต่จะเป็นแบบใหญ่ๆนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนขอบตาทั่วเลยแต่ว่าเจนนี่นะคะไม่มีดินสอเขียนขอบตานะคะเจนนี่จะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะสีน้ำตาลเข้มแบบกึ่งดำๆนิดนึงนะคะมา blend ให้ทั่วนะคะแล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะช่วยกันแบบว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตามเล็บหรือเปล่า
จินี่จ๊ะ
ทีนี้นะคะจะมาใช้แป้งหัวตัดนะคะกับสีน้ำตาลเข้มอมดำนะคะมาเขียนขอบตาล่างกันก่อนนะคะกันพลาด แบบนี้ ค่อยๆนะคะไม่ต้องใจร้อนนะ เขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ นี่ทีนี้ก็เขียนด้านล่างประมาณนี้ได้แล้วนะคะถ้ามันเข้มไม่พอเดี๋ยวเราจะเอาอายไลเนอร์นะคะมาซ้ำนะคะ เรามาลองดูว่าน้องจะเป็นไง นี่นะคะจะได้ประมาณนี้นะคะและเดี๋ยวจินนี่นะคะจะถมนะคะแบบฝุ่นลงไปอีกเพื่อให้น้องไม่ไหลนะคะ นี่นะคะสองด้านก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเล็งด้านบนกันต่อดีกว่าค่ะ
จินี่จ๊ะ